วณิพกทำนายฝัน วันนี้นำเสนอเรื่อง ฝันเห็นเชือก ถูกเชือกมัด เชือกขาด สัญญาดีจะได้คนช่วย หรือจะเจอเรื่องแตกหัก พร้อมเลขนำโชคท้ายคลิป เสริมทานบารมี ให้10ได้แสน ให้ร้อยได้ล้าน สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด วณิพกทำนายฝัน สวัสดีครับ เส้นใยที่ถูกถักทอรวมกัน จนเกิดเป็นความแข็งแกร่ง สิ่งที่ใช้ในการผูกมัด และในขณะเดียวกันก็ใช้ในการช่วยเหลือ เชือก คือสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งของความสัมพันธ์ พันธนาการและการเชื่อมต่อในชีวิตมนุษย์ คือภาพแทนของสายใยที่มองไม่เห็น ทั้งที่ยึดเหนี่ยวเราไว้ และที่ฉุดรั้งเราอยู่ ในโลกแห่งความฝัน การฝันเห็นเชือกจึงเปรียบเสมือน การที่เรากำลังสำรวจสายใยแห่งโชคชะตาของเราเอง คือภาพสะท้อนว่าเรากำลังจะสร้างพันธสัญญาที่มั่นคงหรือไม่ เรากำลังติดอยู่ในปัญหา หรือความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดหรือเปล่า หรือเรากำลังจะได้รับเชือกแห่งความช่วยเหลือที่จะดึงเราขึ้นมาจากปัญหา วันนี้ เราจะมาถอดรหัสความฝันแห่งสายใยนี้กัน ว่าเชือกในฝันของคุณนั้น คือสายใยแห่งความสำเร็จที่จะนำคุณไปสู่ความมั่นคง หรือคือพันธนาการที่จะฉุดรั้งคุณไว้กับความทุกข์ พร้อมเลขนำโชค ที่จะช่วยให้ทุกความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่ง และนำพาแต่โชคดีมาให้ เรามาเจาะลึกคำทำนายใน 8 สถานการณ์กันครับ สถานการณ์ที่ 1 ฝันเห็นเชือกเส้นยาวที่แข็งแรง คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันมงคล ที่บ่งบอกถึงอายุที่ยืนยาว ความสัมพันธ์ที่มั่นคง และการเดินทางไกลที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงและราบรื่นในระยะยาว ด้านการงาน จะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสได้ทำงานในโครงการระยะยาวที่จะสร้างความมั่นคงให้กับอาชีพของคุณ ด้านการเงิน ฐานะทางการเงินจะมั่นคง มีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ เหมาะกับการลงทุนในระยะยาว ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะได้พบเจอความรักที่จริงจัง และสามารถพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมั่นคง แข็งแรง และรักกันไปจนแก่เฒ่า คำเตือน จงรักษาความสัมพันธ์ และโอกาสระยะยาวนี้ไว้ให้ดี ความมั่นคงคือทรัพย์สินที่ล้ำค่า สถานการณ์ที่ 2 ฝันว่ากำลังผูกเชือกเป็นปม คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่ดีมาก บ่งบอกถึงการสร้างพันธสัญญา หรือการตัดสินใจครั้งสำคัญ คุณกำลังจะผูกมัดตัวเองกับข้อตกลงหรือความสัมพันธ์ที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จ ด้านการงาน จะได้เซ็นสัญญาว่าจ้าง หรือข้อตกลงทางธุรกิจที่สำคัญ ซึ่งจะนำมาซึ่งผลประโยชน์ที่ดี ด้านการเงิน จะสามารถตกลงเรื่องสัญญาทางการเงิน หรือการกู้ยืมได้สำเร็จ ด้านความรัก สำหรับคนโสด เป็นคำทำนายที่แม่นยำ ว่าจะได้ตกลงปลงใจ คบหากับใครบางคนอย่างเป็นทางการ ส่วนคนมีคู่ เป็นลางดีอย่างยิ่ง ที่จะมีการมั่นหมาย หรือแต่งงานเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ คำเตือน ทุกพันธสัญญาย่อมมาพร้อมกับความรับผิดชอบ จงซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่คุณได้ผูกมัดไว้ สถานการณ์ที่ 3 ฝันว่ากำลังแก้ปมเชือกได้สำเร็จ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่ดีมาก บ่งบอกว่าคุณจะสามารถแก้ไขปัญหา ที่ซับซ้อนและยุ่งเหยิงที่ค้างคาใจมานานได้สำเร็จ เป็นสัญลักษณ์ของการหลุดพ้นจากอุปสรรค ด้านการงาน คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาที่ยุ่งยากในที่ทำงานได้สำเร็จ หรือสามารถไกล่เกลี่ยความขัดแย้งได้ ด้านการเงิน จะสามารถแก้ไขปัญหาหนี้สิน หรือปัญหาทางการเงินที่ติดขัดให้ผ่านพ้นไปได้ ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะสามารถตัดใจจากเรื่องราวเก่าๆที่ไม่ดีได้ ส่วนคนมีคู่ จะสามารถแก้ไขความขัดแย้งและกลับมาเข้าใจกันได้ดีขึ้น คำเตือน จงภาคภูมิใจในความสามารถของตัวเอง ที่สามารถคลี่คลายปัญหาที่ยุ่งยากได้ และเรียนรู้จากมันเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีก สถานการณ์ที่ 4 ฝันว่าถูกเชือกมัด คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นภาพสะท้อนของความรู้สึกอึดอัด ถูกจำกัดอิสรภาพและไร้อำนาจ คุณอาจกำลังอยู่ในสถานการณ์หรือความสัมพันธ์ที่คุณไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ และรู้สึกเหมือนกำลังติดกับหาทางออกไม่ได้ ด้านการงาน คุณอาจกำลังอยู่ในสภาพแวดล้อมการทำงานที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบที่เข้มงวด หรือถูกบีบบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ต้องการ ด้านการเงิน อาจมีปัญหาหนี้สิน หรือภาระผูกพันที่ทำให้คุณไม่สามารถใช้จ่ายได้อย่างอิสระ ด้านความรักสำหรับคนโสด อาจกำลังรู้สึกติดอยู่กับความคาดหวังของคนอื่น ส่วนคนมีคู่ อาจกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดหรือถูกควบคุมมากเกินไป คำเตือน ความฝันนี้คือสัญญาณเตือนให้คุณ ลองมองหาหนทางที่จะปลดปล่อยตัวเอง จากพันธนาการที่คุณกำลังเผชิญอยู่ สถานการณ์ที่ 5 ฝันเห็นเชือกขาดคำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นลางบอกเหตุที่ไม่ดีอย่างยิ่ง บ่งบอกถึงการแตกหักของความสัมพันธ์ หรือการผิดสัญญา เป็นสัญลักษณ์ของความไว้วางใจที่ถูกทำลายลง ด้านการงาน ให้ระวังการแตกหักกับหุ้นส่วนทางธุรกิจ หรือข้อตกลงสำคัญอาจถูกยกเลิก ด้านการเงิน อาจมีเกณฑ์จะเสียทรัพย์ เพราะการผิดสัญญาของผู้อื่น ด้านความรักสำหรับคนโสด ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเริ่มต้น อาจมีอันต้องจบสิ้นลง ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์กำลังจะถึงจุดแตกหัก มีความเสี่ยงสูงมากที่จะเลิกราหรือหย่าร้าง คำเตือน จงพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ และการทำงานร่วมกับผู้อื่นให้ดีที่สุด และอย่าไว้ใจใครง่ายๆ ในเรื่องของคำสัญญา สถานการณ์ที่ 6 ฝันว่ากำลังปีนเชือก คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่สะท้อนถึง การเอาชนะอุปสรรคด้วยความแข็งแกร่งและความพยายามของตัวเอง คุณกำลังดิ้นรนเพื่อไต่เต้าไปสู่ตำแหน่งหรือสถานะที่ดีขึ้น แม้จะเหนื่อยยากแต่ก็จะนำไปสู่ความสำเร็จ ด้านการงาน คุณกำลังทุ่มเทอย่างหนักเพื่อเอาชนะอุปสรรคในที่ทำงาน และจะได้รับการยอมรับในความสามารถ ด้านการเงิน คุณกำลังพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สิน หรือสร้างฐานะให้มั่นคง ด้านความรักสำหรับคนโสดกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อเอาชนะใจคนที่หมายปอง ส่วนคนมีคู่ คุณคือเสาหลักที่กำลังพยายามอย่างหนักเพื่อครอบครัว คำเตือน จงเชื่อมั่นในพละกำลังของตัวเอง ความพยายามของคุณจะไม่ได้สูญเปล่า แต่อย่าลืมพักผ่อนและดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย สถานการณ์ที่ 7 ฝันเห็นเชือกที่พันกันยุ่งเหยิง คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นภาพสะท้อนของ ความสับสนและความวุ่นวายในชีวิต คุณอาจกำลังเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อน หรือความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงจนไม่รู้จะเริ่มต้นแก้ไขจากตรงไหน ด้านการงาน โครงการที่คุณทำอยู่ อาจมีความซับซ้อน และเต็มไปด้วยปัญหาที่ต้องแก้ไข ด้านการเงิน สถานะทางการเงินของคุณกำลังวุ่นวาย และขาดการวางแผนที่ดี ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจเข้าไปพัวพันกับความสัมพันธ์ที่วุ่นวายซับซ้อน ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ และปัญหาที่แก้ไม่ตก คำเตือน คุณต้องตั้งสติให้ดี และค่อยๆคลี่ปมปัญหาไปทีละเปลาะ อย่าใจร้อน เพราะอาจจะยิ่งทำให้เชือกพันกันแน่นขึ้น สถานการณ์ที่ 8 ฝันว่ามีคนโยนเชือกมาช่วย คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันมงคล บ่งบอกว่าในช่วงเวลาที่คุณกำลังลำบากหรือสิ้นหวัง คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือกัลยาณมิตร ที่จะช่วยดึงคุณขึ้นมาจากปัญหา ด้านการงาน จะมีผู้ใหญ่ใจดีหรือเจ้านาย คอยให้การสนับสนุนและมอบโอกาสที่ดีให้ ทำให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ด้านการเงิน จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ หรือชี้ช่องทางในการแก้ไขปัญหาทางการเงิน ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะมีพ่อสื่อแม่ชักนำพาคนดีๆ มาให้รู้จัก ส่วนคนมีคู่ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายเป็นอย่างดี คำเตือน จงแสดงความอ่อนน้อมและกตัญญู ต่อผู้ที่หยิบยื่นเชือกแห่งความช่วยเหลือให้คุณ ได้เวลามาเจาะลึก เลขนำโชคแต่ละรูปแบบกันแล้วครับ การตีเลขจากฝันเห็นเชือกนั้น มีความเชื่อมโยงกับลักษณะที่ยาวและการผูกมัด ตามตำราเชือกคือเลข1 การผูกปมคือเลข8 เรามาลงรายละเอียดกันครับ ฝันเห็นเชือกทั่วไป เลขเด่นที่สุดคือ 1 ชุดเลขแนะนำ 18 81 17 71 ผูกเชือก เป็นเลขแห่งโชค 1 และ 8 ชุดเลขแนะนำ 18 81 แก้ปมเชือก เป็นเลขแห่งความสำเร็จ 1 และ 9 ชุดเลขแนะนำ 1991 ถูกเชือกมัด เป็นเลขเตือนเคราะห์ 1 และ 4 ชุดเลขแนะนำ 1441 เชือกขาด เป็นเลขเตือนภัย 1 และ 0 ชุดเลขแนะนำ 1001 สรุป ท้ายที่สุดแล้ว ความฝันเห็นเชือก ก็คือภาพสะท้อนของสายใยแห่งความสัมพันธ์ และภาระหน้าที่ในชีวิตของเรา คือการย้ำเตือนให้เรา รู้จักสร้างพันธสัญญาที่แข็งแกร่ง กล้าที่จะตัดขาดจากสิ่งที่ฉุดรั้ง และที่สำคัญที่สุดคือการรู้จักหยิบยื่น และรับเชือกแห่งความช่วยเหลือ ในยามที่ตัวเราและคนรอบข้างต้องการ ขอเพียงเรารักษาทุกสายใยในชีวิตให้ดี ก็จะเป็นพลังที่คอยสนับสนุนเราเสมอ สำหรับในตอนต่อไป เราจะมาเจาะลึกความฝันที่เป็นสัญลักษณ์ของการเยียวยาและการแก้ไขปัญหา นั่นก็คือฝันเห็นยา ใครรอฟังอยู่บ้างอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดชม และคุณเคยฝัน แล้วมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหรือไม่ มาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากวณิพกทำนายฝัน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ เสริมทานบารมี ให้สิบได้แสน ให้ร้อยได้ล้าน สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ